ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาซักเสื้อ กันสักเล็กน้อย ตีน้ำยา ซักผ้า ให้เข้ากัน นั้นจะนำเสื้อผ้า ของเราใส่ลงไปในถัง แช่ผ้าไว้ 15 นาที ทำไมนะหรอ กลับมาขยำผ้าอีกสักเล็กน้อย ว้าว ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ